นักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่เห็นด้วยกับคำสั่งคสช.ที่ 13/2559 ที่ให้อำนาจการปราบปรามอาชญากรรมอย่างกว้างขวางเนื่องจากเห็นว่าเป็นการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพและขาดความชอบธรรมครับ นักวิชาการด้านกฎหมายนำโดยรองศาสตราจารย์สมชัยปรีชาศิลปกุลและนักกฎหมายและสิทธิมนุษยชนร่วมกันเสวนาในหัวข้อมุมมองทางนิติศาสตร์ต่อคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีการตั้งข้อสังเกตถึงคำสั่งที่ 13/2559 ที่ให้อำนาจทหารอย่างกว้างขวางในการปราบปรามอาชญากรรมโดยมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรงขัดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยและยังเป็นการครอบงำและชี้นำอำนาจของตุลาการซึ่งจะนำไปสู่ความขัดแย้งในอนาคต
ฝึกมานะครับให้ปราบปรามอาชญากรรม ทหารถูกฝึกมาให้จัดการกับอริราชศัตรู นะครับให้จัดการกับศัตรู แต่จริงๆนะครับคนในชาตินะครับคนที่ผู้ต้องสงสัยในคดีอาญาเนี่ยมันมีหลักการอันสำคัญอันหนึ่งในทางอาญาก็คือว่าต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เขาเป็นพลเมืองไทยเหมือนกันกับเรา ดังนั้นเนี่ยการจัดการก็ต้องใช้วิธีการที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราคิดว่าดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ นักกฎหมายควรจะมาคุยกัน แล้วก็ ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่ถูกต้องมันคืออะไร แล้วก็คำสั่งนี้มีปัญหายังไงครับผม
ผู้จัดงานยืนยันนะครับว่าการเสวนาครั้งนี้ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคสช.แต่เป็นการเรียกร้องให้สังคมโดยเฉพาะสถาบันด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนทำความเข้าใจเนื้อหาและผลกระทบของคำสั่งฉบับนี้เพื่อให้เกิดความเสมอภาคและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายภายใต้ระบอบประชาธิปไตยในอนาคต